แต่ในการประชาสัมพันธ์ในปัจจุบันนี่ผมจะบอกให้ นักสร้างก็อยากจะได้เงินเยอะ เขาเปิดจอง เขาได้เงินแล้วเรื่องอะไรเขาจะเอาเงินมาลงประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรเขาจะเอามาอัด เขาปล่อยลอยครับ เขาปล่อยลอยให้คุณไปขายกันเอาเอง เพราะว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนก็ผมบอกแล้วมันผิดจากสมัยก่อนไปแล้ว สมัยก่อนผมอยู่วงการพระเนี่ยนะครับนะการจองพระมันผ่านศูนย์จองมันผ่านศูนย์พระ ฝ่าจะเรียกเก็บบินได้เนี่ยนะครับจองผ่านไป15วันผ่านไปเดือนหนึ่ง ไอ้คนสร้างจะต้องอัดโฆษณาเข้าไปอัดโฆษณาเข้าไปเพราะว่ามันยังจองยอดจองยังเก็บมาไม่ได้ ต้องอัดโฆษณาไปก่อนนะโฆษณาโฆษณาแล้วก็ถามมียอดไหมมียอดไหมมียอดไหม15วันถามทีมียอดไหม แต่เดี๋ยวนี้นักสร้างมันเปิดออกมามันเอามาแผ่นเดียวมันโพสต์เข้าไปในกลุ่มยอดเต็ม ยอดไหลถามว่ามันจะไปทำโฆษณาทำไม จะเอาเม็ดเงินไปใส่โฆษณาทำไมไม่เนื้อมันยอดมันเต็มหมดแล้ว มันไหลหมดแล้ว มันไหลเพราะใครอ่ะมันไหลเพราะทุกท่านนั่นแหละไปช่วยกันตัด นะพอเปิดมานะโยนบินเข้าไปนะ มี200ลังเกินอีกครับโยนบินเข้าไป200ลังไม่รู้จะตัดกันยังไงฮะไม่รู้จะหายอดที่ไหนได้นะ200ลังนะยอดไหลมา400ลังไม่รู้จะซอยยังไงฮะ นะบางทีนักสร้างนะยังไม่ได้กำหนดเขาบอกว่าเปลี่ยนบิลกันเปลี่ยนบิลกันเดี๋ยวเปลี่ยนใบจองเป็นว่าเล่น นะใบจองอันแรกออกมานะ200ลังใบจองอันที่สองออกมา240ลังใบจองอันที่สามออกมา400ลังมันก็ต้องเป็นไปตามนะตามยอดที่มันไหลเข้ามาเพราะไม่สามารถจะไปซอยได้ ไอ้คนนู้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้แต่พอเอาเข้าจริงพอของออกนะครับก็ นะคนนู้นก็อยากขายคนนี้ก็อยากขายนะครับเพราะว่ามันไปไม่ได้ พอไปไม่ได้ก็เอาละยอดตันแล้วครับทีนี้ มันเป็นอย่างนี้ผมถึงบอกว่าท่านต้องอยู่ให้เป็น เล่นให้ถูก ผมเอามาเนี่ยนะครับผมบอกนะบางรุ่นผมก็ไม่ได้โฆษณากับผมบางรุ่นเขาไม่ประชาสัมพันธ์กับผม นะแต่ท่านก็เลือกถ้ารุ่นไหนประชาสัมพันธ์กับผมท่านก็เลือกอีกแหละ นะผมไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเขาทิ้งเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เงินทำงานก็ได้ครับ นะอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ก็ให้เงินทำงานเล็กๆน้อยๆเศษเนื้อข้างเคียงแล้วเขาก็ได้แล้วเขาก็จบ มันก็มีลักษณะอย่างนั้นผมบอกว่าท่านต้องดู ท่านต้องเลือกเอางานไหนนะงานไหนเป็นงานที่ขายแล้วได้น่าจะได้ในช่วงแรกๆก็เอา ถ้าเห็นว่าได้บุญทำบุญก็คิดซะว่าทำบุญ นะอย่าไปคิดอะไรมาก นะแต่ถ้าต่อไปท่านต้องดูแล้วล่ะ ท่านต้องเป็นคนพิจารณาเอง ว่า นะท่านจะตัดนะ พระรุ่นไหนอย่างไร วันก่อนผมไปคุยกับช่าง นะช่างบอกนะช่าง inbox มาบอกนะผมให้สัมภาษณ์ไปไม่ตัดอะไรผมเลยเหรอลงเต็มๆผมไม่มีความลับครับ ผมเป็นคนไม่มีความลับนะครับท่านกล้าพูดอะไรท่านพูดมาถ้าใครให้สัมภาษณ์ผมนะผมสัมภาษณ์แสดงว่าท่านกล้าพูดเมื่อท่านกล้าพูดทุกอย่างผมไม่ตัดท่านหรอก เพราะว่าถ้าตัดออกท่านบอกเอาทำไมตรงนี้ไม่ลงล่ะไปตัดทิ้งทำไมนะท่านอยากให้พูดนั้นผมบอกถ้าผมสัมภาษณ์ผมใส่เต็ม นะใส่เต็มเพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดก็คือความจริง นะผมคุยกับช่างช่างก็บอกนะครับว่า ในปัจจุบันเนี่ยช่างก็งงๆเหมือนกันว่าทำไมนักสร้างมันจึงเยอะกว่าศูนย์พระ ผมว่านี่เขาพูดจริง ว่านักสร้างมันเยอะกว่าศูนย์พระ เพราะว่าถ้าไปดูกันจริงๆนักสร้างกับศูนย์พระมันคนเดียวกัน นะมันคนเดียวกันนะแต่ไปไปมามาหลังๆนักสร้างมันเยอะกว่าศูนย์อีก นะ ถ้านักสร้างเยอะกว่าศูนย์เขาก็งงอ่ะ ว่าทำไมมันเยอะแบบนี้ เมื่อนักสร้างเยอะกว่าศูนย์ผมถามว่า แล้วท่านล่ะครับผมไม่บอกท่านนี่มา ท่านก็ไม่รู้สิครับผมไม่มานั่งคุยท่านก็ไม่รู้ ท่านต้องรู้ครับเพราะท่านเจ็บมาแล้ว แล้วบางคนก็บอกนะครับผมนะฮะ นะเจ็บมาเยอะโดนมาแยะ นะทำไมไม่เจ็บมาเยอะโดนมาแยะเราผมก็ไปดูในบ้านเขาอะนะก็พอๆกับบ้านผมแหละ ผมบอกว่าเขาไม่โดนนะ เขาไม่โดนผมก็โดนผมไม่โดนเขาก็โดนผมก็เยอะผมเป็นสื่อนะครับแต่ว่านะคุณแดงเขาเป็นคนขาย ท่านรู้ไหมว่า นะ เต็มเหมือนกันนะ เต็มเหมือนกันไม่ใช่ไม่เต็มนะครับขนาดผมอยู่ในวงการนะครับ เพราะบางอย่างเนี่ยนะฮะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปได้แค่ไหนอย่างไรอันขนาดเอาตัดมาแค่ลังเดียวนะครับ นะแค่ลังเดียวขายไปได้20 องค์อีก60 องค์เหลือครับ นะไม่ใช่60นะ80 องค์ขายไปได้20 องค์80 องค์เหลือมันเป็นลังอะครับ มันเป็นลังอะครับ แล้วโดนเนี่ยโดนบวกกันมาทั้งนั้นไม่มีใครโดนแบบธรรมดานะครับมาก็โดนบวกมานะบวกมาเราก็ต้อง ยอมรับนะยอมรับเขาไปเพราะว่าเขาบอกว่าเขาขายเนี่ยตอนนี้มันไปราคาเท่านี้แล้วจริงๆแล้วเราจะไปเชื่อใครในเมื่อนักสร้างเขาพูดเอง นักสร้างก็พูดเองนะครับ นะว่าเขาก็โดนเหมือนกัน นะเขาก็โดนเหมือนกันนั้นผมบอกนะครับว่า นะมันมาขนาดนี้เราก็ไปขนาดนี้ นะใจเย็นๆครับเดี๋ยวเป็นลมไม่เป็นไรฮะนะคนอย่างผมเป็นลมยากนะผมว่าถ้าคุณดูแล้วคุณนั่งเฉยๆเดี๋ยวเผลอๆคุณเป็นลมมาด้วยนะเพราะว่าคุณอาจจะลุ้นกับผมไปนะคุณต้องดูแล้วคุณต้องใจเย็นๆนะเพราะผมไม่มีเป็นลมหรอกเพราะผมนะสุขภาพผมดีผมแข็งแรงแล้วผมพูดทุกวันผมไม่ใช่เพิ่งพูดนะครับนะผมคุยทุกวันครับนะผมไม่รู้ว่าคุณดูผมทุกวันหรือเปล่าถ้าคุณดูผมทุกวันเนี่ยคุณจะไม่เป็นลมหรอกแต่ถ้าคุณดูผมเพิ่งเข้ามาดูคุณอาจเป็นลมก็ได้นะลุ้นไปกับผมอ่ะผมจะบอกให้นั้นแฟนรายการผมเข้ามาเนี่ยนะครับนะเข้ามาเนี่ยท่านรู้ไหมนะเข้ามาดูผมเนี่ยถ้าผมเป็นลมผมเป็นลมไปตั้งแต่ปี56ฮะ ผมจัด2รอบนะครับ นะผมจัด2รอบนะครับนะกลางวันเย็นกลางวันเย็นออกตะเวนขับรถไปนะไปไกลๆนะครับ นะไปไกลๆกลับมาดึกๆดื่นๆผมยังจัดเลย ถ้าคุณบอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวเป็นลมเนี่ยผมบอกว่าคุณนะใจเย็นๆเพราะว่าถ้าคุณดูแล้วคุณดูแล้วคุณลุ้นไปกับผมคุณอาจจะเป็นลมก่อนผมก็ได้ นะเพราะผมคุยทุกวัน ผมพูดอย่างนี้ทุกวัน ไม่ใช่ผมมาโอ้โหวันวันหนึ่งมีนะ มีของมาหน่อยก็มานั่งพูดนะมีของขายหน่อยก็มานั่งคุยผมไม่ใช่คนขายครับ ผมขายของนี่ผมบอกตรงๆนะครับผมขอขายของไม่เป็นผมสงสาร บางอย่างมันน่าสงสารครับ มันน่าสงสารมันบวกมาตั้งแต่ของยังไม่ไปไหนอะครับ นะของยังไม่ขยับไปไหนนี่มันบวกกันซะโอ้โหฮะ นะมันบวกซะเจ็บแล้วไปไม่ถูก ก็ผมบอกนะครับว่างานลุ้นเนี่ยนะครับนะถ้าบวกไปเยอะๆเนี่ย ผมบอกว่าถ้าลุ้นออกมาแล้วมันเกณฑ์เป็นเนื้อล่างเนี่ย มันจะไปขายยังไงอะครับ นะเดี๋ยวนี้เขาก็มีกลวิธีมีวิธีอะไรหลายๆอย่างที่จะมานะดึงดูด ผู้คน นั้นผมบอกว่าผมนำเรื่องราวมาพูดเนี่ยมันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ บางคนบอกว่าผมพูดลึกไป ผมบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันลึกที่ไหนแล้วก็มันอยู่กันหมด วงการมันรู้กันหมด แล้วพอผมเอามาพูดบอกว่าพูดลึกไป มันลึกตรงไหนอะครับเขารู้กันหมดแต่แฟนรายการผมหลายคนเพิ่งเข้ามาใหม่เขาไม่รู้อะ แล้วให้เขารู้หน่อยได้ไหมล่ะ เขาจะได้มีภูมิคุ้มกัน ให้เขารู้เหมือนกับที่ทุกคนรู้เพราะทุกคนก็รู้ฮะ คุณอย่าคิดว่าคุณจะหลอกแก่ชาวบ้านเขาสินะคุณคิดว่าคุณต้องนะให้เขารู้ด้วย นะการหลอกเขานะครับคุณไม่ได้พูดความจริงเนี่ยมันก็เท่ากับคุณหลอก ถ้าคุณพูดความจริงไปแล้วเขายังเอาอยู่แสดงว่าคุณไม่ได้หลอกเขา ก็เหมือนการทำประกันครับ นะดูไม่ต้องเช็คสุขภาพอะไรสักนิดเดียวแต่เวลาเคลมประกันมันไม่จ่ายอ่ะ ทำไมมันไม่จ่ายล่ะก็ในที่เราไปเซ็นไว้เนี่ยเขามีบอกอยู่แล้วอะครับถ้าคุณเป็นโรคอะไรคุณต้องแจ้งให้ทราบ แต่ว่าไอ้การอ่านต่างๆเราก็ไม่ได้อ่านอยู่ๆก็เซ็นเลยแล้วมันก็อ้างมันก็บอกว่า ไม่ต้องเช็คร่างกายไม่ต้องตรวจอะไร นะทำได้เลยพอทำแล้วเป็นไงตายไปไม่ได้เคลมเคลมก็ไม่ได้ตังค์เพราะว่าดันมารู้ทีหลังว่าเป็นโรค เห็นไหมครับไอ้นี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้หลอกลวง แต่ไม่แจ้งความจริงให้ทราบ ถ้าเอาเข้าจริงต้องแจ้งความจริงให้ทราบแล้วก็บอกเขาว่าคุณมีโรคประจำตัวอะไรอยู่หรือเปล่า นะถ้ามีโรคประจำตัวในข้อห้ามเขามีว่าคุณต้องแจ้งออกมานะถ้าไม่แจ้งออกมาประกันก็ไม่จ่ายคุณแต่ว่าดันไปโฆษณาบอกว่าไม่ถามสักคำ นะเป็นโรคอะไรไม่เป็นปัญหานะครับไม่ถามอะครับแต่ทำประกันได้แต่ไม่จ่าย ไอ้นี่แหละครับ ไอ้นี่มันก็เกิดขึ้นนั่นผมบอกว่าในวงการพระก็เหมือนกันเช่นเดียวกัน คุณมีอะไรคุณก็บอกเขาไปตรงๆ ก็เท่ากับคุณไม่ได้หลอกเขาพอเขารู้เขาบอกนะ คนไม่รู้ถ้าเขารู้แล้วเขายังเอาอยู่ นะก็ไม่เป็นไรฮะเมื่อเขารู้เขายังเอาอยู่ ก็เข้าทำนองรู้เขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกนั่นก็จบฮะ ก็จบใช่ไหมครับนะรู้เขาหลอกเต็มใจให้หลอกมันก็จบครับ นะมันก็ไม่มีอะไรฮะฉะนั้นท่านเอาความจริงมาบอกเขาครับนะบอกเขาถึงท่านจะหลอกนะบอกเขาไปบอกเขาไปเขาจะรู้ข้อมูลเมื่อเขารู้ข้อมูลรู้เขาหลอกเต็มใจให้หลอกมันจบอะครับ นั้นเนี่ยผมเอาข้อมูลตรงนี้ไม่ต้องไปตั้งกวนครับ ท่านไม่ต้องไปตั้งกลุ่มตั้งกวนเพื่อจะมาแอนตี้ผม นะผมทำงานของผมไปอย่างนี้คุณแอนตี้ผมไม่มีคนเข้าดูในเพจไม่เป็นปัญหาผมทำ YouTube ด้วยท่านไปแอนตี้ที่ YouTube ด้วยไหมล่ะนะ YouTube คนไม่เข้าดูอีกเลยนะผมไม่รู้ว่าท่านจะแอนตี้ได้มากมายขนาดไหนนะครับนะถ้าแอนตี้ได้นะก็แอนตี้ YouTube ผมด้วยแอนตี้เพจผมด้วยนะคนก็ไม่ต้องเข้าดูผม นะแล้วผมถามว่าคุณแอนตี้ผมเพื่ออะไร ในเมื่อผมเอาความจริงมาพูด เอาความจริงมาบอกคุณต้องขอบคุณผมด้วยซ้ำคุณต้องมาขอบคุณผมด้วยซ้ำที่แฟนๆหลายคนเขารู้ ว่าเขาจะต้องเช่าพระกับใครเผลอๆเขาเช่ากับคุณนั่นแหละ เพราะว่าเขารู้หมดแล้วแล้วเขารู้ว่าคนเนี้ยมันดีนะมันไม่ปิดบังอะไรเลย นะสร้างมันก็ไม่หมกเม็ด ไม่ใช่ว่านะพอนี่ผมจะบอกให้นะครับนักสร้างที่ผ่านมาเนี่ย มันมีหมกเม็ดเยอะ นะสร้างโครงการนะออกมาสวยหรู นะเปิดจองออกมาก็เหมือนกับโยนหินถามทาง นะเปิดจองออกมานะถ้าคนไม่จองก็สร้างไม่ครบจำนวน บางทีคนไม่จอง ก็เลิกทำเลย มันมีอย่างนี้นะครับแล้วเป็นยังไงล่ะ ไอ้คนที่รับยอดไว้เป็นยังไงไอ้รับยอดไว้ก็ตายสิครับ นะคุณเล่นโยนหินถามทางอย่างนี้นะเพราะเดี๋ยวนี้มันทำออกมามันแค่ใบโบชัวใบเดียว โบชัวใบเดียวทำออกมามี นะมีชื่อรุ่นมีรายการออกมาทำมาใบเดียวแล้วปิ้นออกไปส่งไปให้ในกลุ่มแห่จองกันพระยังไม่ได้ทำ เผลอๆบล็อกยังไม่ขึ้นด้วย บล็อกยังไม่ขึ้นแบบยังไม่ทำนะโยนแค่กระดาษออกมาแผ่นเดียวแห่จอง เงินไหลเอาไหลเข้ามาทำตามยอด ทำตามจำนวนไหลเข้ามาอย่างนี้ทำเต็ม ปรากฏว่าโยนยอดออกไป 2-3 วัน 4-5 วัน 1 อาทิตย์ไม่มียอด แต่ออกข่าวไปหมดแล้วบอกว่าจะทำนี่ทำนู่นทำนั่นปรากฏว่าทำยังไงครับดึงไปสักเดือน2 เดือนแล้วก็บอกว่าโครงการนี้ยกเลิก และไอ้คนที่ไปเปิดจองไว้ล่ะครับได้ยอดไปเป็นยังไงล่ะครับน้าเงินก็เก็บต้องคืนกันครับ แล้วก็เสียเครดิตเสียใครครับก็เสียร้านนั่นแหละร้านเสียเครดิตเพราะต้องคืนยอดคืนยอดคืนยอด นักสร้างเป็นยังไงครับไม่เดือดร้อนครับเพราะว่าตัวเองไม่ได้ปะทะกับ ลูกค้าเลยการเสียชื่อก็ไปไม่ถึงนักสร้าง เพราะนักสร้างพอเปลี่ยนนะพอไม่ทำก็ไปทำลงอื่นไปทำรุ่นอื่นไปทำองค์อื่น บางคนไม่ได้เปิดเผยหน้าตา ไม่ได้เปิดเผยชื่อเสียงอยู่เบื้องหลังตลอด แต่ต้องขอบคุณนะครับ หลายทีมงานในปัจจุบันเขาเปิดหน้าชน อะไรเสียหายเขารับผิดชอบ ผมไปดูนักสร้างหลายๆกลุ่มเขาสร้างผลงานเขาเปิดหน้าชนเขาขายหน้าเขาด้วยเขาขายกลุ่มเขาด้วยนะกลุ่มนี้ถ้าทางงานไม่ดีเขาด่ามาที่กลุ่มพระไม่ได้เขาด่ามาที่กลุ่ม ตรงนี้มันเปิดหน้าเปิดตาผมบอกว่าอย่างนี้ที่เข้าท่า ท่านทำมาสิแบบนี้ นะนักสร้างเดี๋ยวนี้มันต้องเปิดหน้าเปิดตาอย่าไปหลบครับ อย่าไปหลบถ้าเกิดคุณมั่นใจคุณเปิดหน้าเปิดตาออกมานะเปิดหน้าเปิดตาออกมาแล้วมันจะได้รู้นะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะเกิดอะไรขึ้นผมบอกว่าตอนนี้เนี่ย การทำงานนี่ผมบอกให้นะครับว่า ตัว Kampeenews เองคุณแดงเองเนี่ยเอกคัมภีร์ผมบอกว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยรับ ไม่อยากจะรับเลยนะครับเรื่องการจองพระเนี่ยผมบอกให้พวกประเภทรู้หน้าไม่รู้ใจเนี่ยเยอะมาก มานี่หวานเลย มานี่ดีเลยแต่หักตอนหลังฮะ เนี่ยอย่างเนี้ยฮะเราก็เห็นนะครับน่าหลากหลายอย่างเข้ามานี่เราเห็นนะ คือภาพดีเนี่ยภาพดีแต่ว่านะพอไปแล้วไม่ไหวนะครับ นะอย่างนี้เนี่ยเยอะ นั้นผมบอกว่าเราจะต้องนะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับคนวงการพระของเรา ให้รู้ผมเห็นหลายคนเจ็บผมก็นะผมก็เจ็บกับเขาด้วยนะฮะนะไปเห็นนะคนจองแล้วไม่ได้พระ เสียเงินไปต้องคืนเงินกันอะไรกัน ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแต่ละจุดแต่ละตอน ท่านรู้ไหมว่า จริงๆนะครับผมบอกว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประเด็นละเอียดอ่อน แล้วเราก็ต้องมานั่งพูดคุยกัน